เรียบร้อย โอเค วันนี้วันที่สี่เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้วันพุธ Today is Wednesday. Today is the fourth of February twenty twenty-six. Today we are learning English.
Six seven
The topic we are learning today, the nature. วันนี้เราจะเรียนเรื่องธรรมชาติ เห็นหนังสือไหมครับ เห็นไหมครับ
Up.
อ่า อ่านพร้อมกัน nature
Nature.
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 Nature T ตัวนี้ T ตัวนี้ออกเป็นเสียงชอช้างนะครับ nature
Nature.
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 Nature ธรรมชาติ Sun.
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 Sun ดวงอาทิตย์ Moon.
Moon.
Moon. Moon
Moon.
ดวงจันทร์
Moon.
Star.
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 ดาว Earth.
ดาว
Earth.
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 Earth โลก โลก โอเคนะครับ
โล
คำพวกนี้เวลาเราพูดนะครับ
ก โลก
เรา เราจะเติม the เข้ามานะครับ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์โลกของเรานี้เวลาพูดเราต้องเติม the เข้ามานะครับ
One two
อ่านใหม่ The sun. The sun. The moon.
The moon, the sun,
The earth.
the earth,
The earth. The moon.
the earth,
The moon.
the moon,
The sun.
the sun,
Star.
star.
Yeah. Cloud. Cloud.
Cloud.
เมฆ Cloud.
เมฆเขา
Cloud. Beach. Beach.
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 เติม the เติม the เข้ามา The beach.
Beach.
The beach.
Beach.
The beach.
The beach.
Yeah. Beach.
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 The beach.
Beach. Beach. Beach.
Beach.
Go to the beach.
Go to beach.
I go to the beach.
I go to the beach.
ฉันไปชายหาด Beach beach. Mountain
Beach.
mountain
Mountain.
Mountain mountain
Mountain.
ภูเขา Beach ชายหาด พื้นที่ริมทะเลและชายหาด beach mountain ภูเขา
Beach.
mountain ภูเขา
Mountain ภูเขา
และ river river
River.
แม่น้ำ เจ้าพระยา
River.
river แม่คอง river river river.
River.
I go to the river. River แม่น้ำ
River.
Yes. Rainbow
Rainbow.
Rainbow
Rainbow.
Rainbow รุ้ง รุ้งกินน้ำ Rainbow Sea Sea ทะเล Go to the sea. I go to the sea. ฉันไปทะเล I go to the sea. Sea ทะเล Sea ทะเล Sky Sky Sky
Sky.
Sky ท้องฟ้า Rock Rock
Rock.
Rock หิน หินเป็นก้อนใหญ่ๆ ยกไม่ได้
Rock.
Rock นั้นเป็นหินก้อนใหญ่ๆ ยกไม่ได้ อยู่ตามภูเขาไปตามหาดทรายตามติดทะเลมีหิน Rock Rock คือก้อนหินใหญ่ๆ ยกไม่ได้ ถ้า stone เป็นหินก้อนเล็กๆ หยิบมาแล้วก็โยนเล่น นั่นแหละ stone stone หินก้อนเล็กๆ Rock หินก้อนใหญ่ ยกไม่ได้ หินภูเขา หินริมทะเล Rock Rock
Rock.
Rock Rock
Rock.
หิน Island Island
พอไปร้องไห้
Island เกาะ
Island.
ใช่ตัว S ตัว S ไม่ออกเสียง Island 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 เกาะตารุเตา Island สมุย Island โอเค Volcano
Volcano ภูเขาไฟ
Volcano ภูเขาไฟ Volcano ประเทศไทยเรามีภูเขาไฟไหม มีไหม มีไหมครับ ภูเขาไฟมีไหมประเทศไทย มีแต่มันดับไปแล้ว
ไม่ครับ
มีแต่ดับไปแล้ว มันดับไปหลายร้อยปีแล้ว มีครับ ประเทศไทยก็มีภูเขาไฟ แต่มันดับไปหลายร้อยปีแล้ว ตอนนี้ภูเขาไฟยังมีอยู่ที่ฟิลิปปินส์ ญี่ปุ่น อินโดนีเซีย ยังมีภูเขาไฟอยู่ ปาปัวนิวกินีย ยังมีภูเขาไฟอยู่นะ
เดียว
ใช่อยู่ติดทะเลครับ
ทะเลตาเลีย
และ volcano volcano
Volcano.
ภูเขาไฟ animal animal
Animal.
สัตว์
Animal.
animal animal
Animal.
สัตว์
สัตว์
animal สัตว์
Animal สัตว์
plant plant
Right.
พืชคำนี้อ่านได้สองเสียงครับ
Yeah.
อ่านได้สองอย่าง อ่านเป็นสระเอก็ได้ อ่านเป็นสระอาก็ได้นะ โอเค
ทำท้องลูก
plant plant
แพน
plant สระเอก็ได้ครับ plant
พราน
plant
พราน
plant
แพน
plant
แพน
plant
แพพาน
แต่ส่วนใหญ่ที่อาจารย์เคยเห็นฝรั่งมันออกเสียงมันจะชอบออกเป็นเสียงสระเอครับ plant
ผ่าน ผ่าน
plant
ผ่าน
ครับแปลว่าพืชแปลว่าพืชครับ
ผ่าน
plant พืชครับอ่ะ
ผ่าน
กลับไปอ่านอีกรอบหนึ่ง nature
So go nature
sun
Sun
moon
Moon
star
Star
earth
Earth
cloud
Cloud
beach
Beach
mountain
Mountain
river
River
rainbow
Rainbow
sea
Sea
sky
Sky
rock
Rock
island volcano animal plant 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 อ้าวพระอาจารย์ชี้คำไหนอ่านเลย เอาอ่านเลยว่าดังๆ
นกเอ่ออันไหนครับ
เห็นไหมที่ชี้น่ะ
เอ่อ sun
no no ข้างบนอ่านหัวข้อมันก่อน nature
Nature
อืม
Sun
อืม
ดวงอาทิตย์
อืม ไม่ต้องแปล
Moon ดวงจันทร์
ไม่ต้องแปล ไม่ต้องแปล ไป
Star.
อ่า
Earth.
เออ
Cow.
เออ
Beach. Mountain. River.
เออ
Rainbow.
เออ
Woo!
ต่อต่อ
And uh, sea.
อืมไป
Sky.
อ่า
Rock.
อ่า
Iron.
อ่า
Volcano.
เออ
Animal.
เออ
Pan pan.
นะ plant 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 อ่าอ่านตำรับอาจารย์รอบสุดท้าย
Punch.
nature
Oh, Nature.
sun
Sun.
moon
Moon.
star
Star.
earth
Earth.
cloud
Cloud.
beach
Beach.
mountain
Mountain.
river
River.
rainbow
Rainbow.
sea
Sea.
sky
Sky.
rock
Rock.
island
Iron.
volcano
Volcano.
animal
Animal.
plant
Plant.
plant
Plant.
อ่าโอเคครับโอเคครับวันนี้เอาแค่นี้นะครับโอเคครับโอเคครับ
ขอบคุณครับคุณครูเอ้ย อาจารย์
ครับอย่าลืมไปทวนนะ
สวัสดีค่ะ
อย่าลืมไปทบทวนนะ